สวัสดีค่ะ Be bright tarot นะคะ วันนี้นะคะ มิวก็ได้ มาทำคลิป Pick a Deck นะคะ กับหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นนะคะ พร้อมที่จะจับมือและเดินร่วมทางไปกับเราไหมนะคะ ค่ะก็เช่นเคยนะคะ ผลการทำนายนะคะ จะเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะ เป็นผลการทำนายโดยรวม อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะ มิวก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ค่ะ และเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถ แอดไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้นะคะ มิวได้ทิ้ง ID ไลน์ไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ และมิวก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่มีให้มิวนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมิวขอให้นะคะ เพื่อนๆนะคะ หลับตาลงนะคะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะ ตั้งคำถามภายในใจว่าเขาคนนั้นนะคะ พร้อมที่จะจับมือและเดินร่วมทางไปกับเราไหมนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ และเพื่อนๆลืมตาขึ้น แล้วมาเลือกกองไพ่กันเลยนะคะ เด็กที่1จะเป็นน้องหมีสีฟ้านะคะ เด็กที่2จะเป็นน้องหมีสีเขียว และเด็กที่3จะเป็นน้องหมีสีชมพูนะคะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านที่เลือก เด็กที่1นะคะ น้องหมีสีฟ้านะคะ เดี๋ยวมิวขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนนะคะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นอย่างไรนะคะ Hermit ค่ะ 6ถ้วยนะคะ 8ถ้วยนะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ ค่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคุณก็คือว่า ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นรักต่างวัยหรือว่าเป็นความรักครั้งเก่านะคะ ที่ return กลับมานะคะ และอยู่ดีๆมันนิ่งเงียบหายไปนะคะ มันเหมือนมีคนเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ทั้งที่นะคะ ก็มีความ เขาเรียกว่า มีความโรแมนติกในความรักนี้นะคะ เขาคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่โรแมนติกก็ได้นะคะ แต่ว่ามันได้มีการเงียบหายไปนะคะ มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะ เงียบหายนะคะ ออกมาคู่กันเลยนะคะ8ถ้วยแล้วก็ Hermit นะคะ เหมือนประมาณว่าคบกันมาอยู่ดีๆนะคะเป็น เขาคนนั้นอาจจะมีอายุมากกว่าคุณเยอะมากก็ได้นะคะหรือว่าเป็นความรักที่ มัน เป็นความรักครั้งเก่านะคะ และเขาคนนั้นนะคะหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ ดูโรแมนติกนะคะมีความอ่อนโยนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า แล้วเขาคนนั้นนะคะรู้สึก และคิดยังไงคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ The Hierophant นะคะ ค่ะเขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะณเวลานี้เขาค่อนข้างที่จะ คิดมากเลยนะคะฟุ้งซ่านนะคะ มีความคิดหลายๆอย่างนะคะเข้ามาในหัวของเขานะคะ เขาก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้นะคะมันมั่นคงนะคะ แต่ว่าอีกในหนึ่งเขาอาจจะ มีครอบครัวของเขาอยู่แล้วก็ได้นะคะ ค่ะมีครอบครัวของเขาอยู่แล้ว มันถึงต้องมีการเดินห่างออกไปนะคะเขาก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอาจจะเป็นในฐานะ เป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่า The Hierophant ออกมาบอกว่าเขาต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกใจนะคะเขาก็อยากที่จะคบคุณไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะถึงแม้ตอนนี้นะคะอาจจะ ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าจะคบกันแบบเป็นแฟนจริงจังนะคะแต่ก็อยากให้คงสถานะเพื่อนไว้ก่อนนะคะและตอนนี้นะคะเขาเองเขาก็คิดเยอะนะคะ เขาจะเริ่ม อาจจะคิดว่าความสัมพันธ์นี้นะคะมันจะต้องทำยังไงอะไรต่อไปก็ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยว มิวจะมาขอดู คำถามตามหัวข้อเลยนะคะเขาคนนี้นะคะขออภัยค่ะเขาคนนั้นนะคะ เขาพร้อมที่ จับมือและเดินร่วมทางไปกับคุณไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่าเขาพร้อมไหม ราชินีถือเหรียญนะคะ ราชาถือไม้เท้านะคะ Temperance ค่ะ The High Priestess นะคะ เขาคนนั้นนะคะ พร้อมที่จะจับมือและเดินร่วมทางไปกับคุณไหมนะคะ มิวรู้สึกว่านะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะมีอะไรที่ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะคะ จะมีอะไรที่ เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มิวคิดว่า คุณกับเขาน่าจะต้องอยู่ในสถานะที่แบบว่า รักนะ แต่ไม่แสดงออกหรือว่า ไม่เปิดเผยให้ คนอื่นรับรู้นะคะ คือหมายความว่า เป็นความรักแบบลับๆอะค่ะ เพราะว่าเขาเองน่าจะมีครอบครัวนะคะ อาจจะมีครอบครัวนะคะ แต่ว่ามันมีความรู้สึกดีกับคุณนะคะ เพราะว่า อาจจะเป็นความรักครั้งเก่าหรือว่า เคมีที่มันตรงกันก็ได้นะคะ ถ้าเขาคนนั้นไม่อายุมากกว่าคุณหรือว่าคุณอายุมากกว่าเขานะคะ ก็น่าจะเป็นรักต่างวัยที่แบบว่าอาจจะเป็นเพื่อนครั้งเก่ากันก็ได้นะคะ เป็นคนรักเก่าเขาขึ้นมานะคะ ค่ะแต่จากหน้าไพ่แล้วนะคะ เขา ยังไม่พร้อมนะคะ ที่จะเดินร่วมทางไปนะคะ เพราะว่าเขาเองนะคะ ถ้าในลักษณะขอไปค่ะถ้าในลักษณะเพื่อนนะคะ เขาก็อยากจะคบแบบนั้นไปก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนรักนะคะ มันจะต้องเป็นคนรักในที่ลับนะคะ คือแบบรักแบบลับๆนะคะ คือไม่สามารถเปิดเผยได้อะค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ มิวก็ขอให้คุณนะคะ ใช้ ดุลพินิจและวิจารณญาณเอาเองนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกดีกับเขานะคะ และอยากให้เขาเดินร่วมทางไปกับคุณนั้น คุณก็ต้องอยู่ในที่ลับนะคะ แต่ว่าถ้าคุณคิดว่า มันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจเอาเองนะคะ ค่ะผลการทำนายก็จะมีประมาณนี้นะคะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้คุณ ได้พบกับความรักที่ดี ความรักที่สดใส เป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ ถึงแม้คุณกับเขาไม่ใช่คบกันแบบคู่รักนะคะ แต่ เราก็ยังเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ใช่ไหมคะ ค่ะ มิวขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้มิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับเพื่อนๆ เด็กที่2นะคะ น้องหมีสีเขียวนะคะ มิวขอมาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนั้นก่อนนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ค่ะ จัสติกนะคะ สี่ดาบนะคะ The Chariot นะคะ ราชาถือดาบนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า ยังอันนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะ จัสติกออกมาบอกว่า มันเหมือนเป็นความรักแบบเพื่อนแต่เกินเพื่อนหรือเปล่านะคะและมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะเงียบหายไปนะคะ อาจจะเป็น เรื่องระยะทางด้วยนะคะ มีระยะทางเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะรักออนไลน์นะคะ หรือว่าอาอยู่กันคนละที่นะคะคนละอำเภอคนละจังหวัดหรือว่าคนละประเทศก็ได้นะคะ ค่ะ และก็มีคนนะคะ ขออภัยค่ะและก็ไม่คุณกับเขานะคะมีความต้องการที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะคะอันนี้มีขอตีไปว่าเป็นคนนะคะต้องการความชัดเจนนะคะ หรือว่าเขาก็ได้นะคะ เดี๋ยวมิวจะมาขอดูต่อนะคะว่า แล้วเขาคนนั้นนะคะที่คุณถามถึงนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ สามไม้เท้านะคะมีระยะทางนะคะ มีการรอคอยเกิดขึ้นนะคะ The Lover นะคะ แปดไม้เท้านะคะ เด็กค่ะ ขอไปนะคะค่ะเขาคนนั้นนะคะคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ เขาก็คิดว่าคุณนะคะคือคนรักของเขานะคะ แต่อาจจะ มีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะตอนนี้ความห่างไกลนะคะทำให้เขารอคอยนะคะหรือว่าเขาคนนั้นนะคะต้องการความชัดเจนนะคะ เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณมากเลยนะคะแล้วเดทออกมาบอกว่าเขาพร้อมที่จะจบ ปัญหาต่างๆระหว่างคุณกับเขาแล้วนะคะ ปัญหาในที่นี้ก็คือว่าความชัดเจนนะคะ จะเป็นยังไงนะคะจะจับมือเดินไปด้วยกันไหมนะคะเขานั้นเขาพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าแล้วเขาคนนั้นนะคะ พร้อมที่จะ จับมือและเดินร่วมทางไปกับคุณไหมนะคะ เขาคนนั้นนะคะพร้อมที่จับมือและเดินร่วมทางไปกับคุณไหมนะคะ The Star นะคะ ว้าว The Star ขึ้นแล้วนะคะ สามเหรียญ สามเหรียญนะคะ Judgment ค่ะ ราชาถือ ขออภัยค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ค่ะ The Star นะคะและ Judgment นะคะออกมาการันตีเลยนะคะว่าเขาคนนั้น พร้อมที่จะจับมือนะคะพร้อมจับมือและเดินร่วมทางไปกับคุณอย่างแน่นอนนะคะเพราะเขาเองนะคะความสัมพันธ์นี้เขามีความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาอยากจะพูดคุยนะคะ สามเหรียญนะคะแปดไม้เท้าก็ออกมาบอกว่าจะติดต่อสื่อสารนะคะเขาอยากจะพูดคุยนะคะนี่ค่ะสถาปนิกนะคะก่อร่างสร้างสถานที่ขึ้นมานี่ก็คืออีกในหนึ่งก็คือการก่อขอไปกับก่อร่างสร้างครอบครัวกันนะคะ และทุกอย่างนะคะคุณ อยากได้ ความชัดเจนนะคะเขาก็พร้อมที่จะชัดเจนแล้วนะคะเขาพร้อมที่จะเปิดนะคะ เปิดต่อสังคมต่อสาธารณชนนะคะ และเขานะคะก็มีความมั่นคงนะคะเขาอยากจะกลับมาหาคุณเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเขาอยากจะกลับมาหาคุณเลยนะคะ ค่ะก็ตาม topic นะคะ กับหัวข้อนี้แล้วนะคะเขาคนนั้นนะคะพร้อมที่จะเดินร่วมทางไปกับ คุณอย่างแน่นอนเลยนะคะเพราะความสัมพันธ์นะคะครั้งนี้นะคะเขามีความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะที่จะสร้างครอบครัวนะคะและพร้อมที่จะเปิดเผยต่อสาธารณชนนะคะเขาก็อยากกลับมา หาคุณในเร็ววันนะคะ ค่ะผลการทำนายก็จะมีประมาณนี้นะคะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจนะคะขอให้คุณได้พบความรักที่ดีนะคะความรักที่สดใสนะคะและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ วันนี้มิวขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนะคะ deck ที่3นะคะน้องหมีสีชมพูนะคะ เดี๋ยวมิวจะขอดูสถานการณ์นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนั้นนะคะเป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ค่ะ The Empress นะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ 8ดาบนะคะ The Fool นะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเหมือน มีความสัมพันธ์ที่เป็นความรักที่ 2-3 คนหรือเปล่าคะเพราะรู้สึกว่าจะมีตัวจริงเกิดขึ้นมานะคะ และก็มีอีกคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเบอร์1และเบอร์2ขึ้นมานะคะ มีจะไม่ขอพูดคำว่าตัวสำรองนะคะ เพราะว่ามันจะโดน ทิ่มแทงใจเหลือเกินนะคะ ค่ะและ8ดาบออกมาบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันดูน่าอึดอัดนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัด ค่ะมันเป็นความอึดอัดนะคะ ในเรื่อง ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีคนที่แบบว่าทำตัวเหมือนอิสระนะคะ หรือว่าเหมือนทำตัวที่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะคะ ค่ะ นี่มีจะขอดูต่อว่าแล้วเขาคนนั้นนะคะคิดและรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้คะ เขารู้สึกอย่างไรคะ9ถ้วยนะคะ 4ถ้วยนะคะ 4ดาบนะคะ 3เหรียญนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาคนนั้นนะคะ เขาเองก็เบื่อหน่ายนะคะ เบื่อหน่ายนะคะอยากจะทำตัวแบบชิลๆนะคะแต่ว่าเขาคนนั้นนะคะ กลับนิ่งเฉยไปซะอย่างนั้นนะคะ เขารู้สึกเหมือนบางครั้งการแสดงออกของเขานะคะหรือความรู้สึกของเขาเขาเหมือนรู้สึกเบื่อหน่ายเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ทั้งที่เขาเคยพูดว่าเราจะ สามเหรียญนี่คือการช่วยกันสร้างความสัมพันธ์นี้นะคะสานความสัมพันธ์นี้นะคะให้มัน แข็งแรงหรือว่าให้มันมั่นคงนะคะแต่เขาก็เหมือนดู เบื่อหน่ายนะคะแล้วก็เขาก็นิ่งนะคะเขาไม่ทำอะไรนะคะทำตัวแบบ ลอยลมนะคะ เหมือนทำตัวชิวๆอะค่ะ ในความรู้สึกนะคะ ทั้งที่ว่ามันมีเรื่อง มีตัวจริงอะไรกันขึ้นมาแล้วนะคะเดี๋ยวมีขอดูต่อนะคะว่า เขาพร้อมที่ จับมือและเดินร่วมทางไปกับคุณไหมนะคะ เขาคนนั้นพร้อมไหมนะคะ หนึ่งดาบนะคะ ราชาถือดาบนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ เลขหนึ่งใบค่ะ ห้าดาบนะคะ ค่ะจากหัวข้อนะคะเขาพร้อมที่จะเดินร่วมทาง ไปกับเราไหมนะคะไปกับคุณไหมนะคะมิวขอบอกว่า เขาเองนะคะเขาก็ยังมีความหวังเล็กๆนะคะเพราะดาบมันปักลงดินลงมาแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่า มันจะต้องใช้ความพยายามมากนะคะเพราะเขาเองนะคะ ต้องต่อสู้นะคะฟาดฟันกับคนรอบข้างด้วยนะคะและอีกในหนึ่งตอนนี้ครับเขาก็สับสนนะคะว่าจะทำยังไงดีนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ต้องใช้ความ พยายามอย่างมากอะค่ะมิวก็ คิดว่าเขาคนนั้นนะคะตอนนี้นะคะ จากการที่เขาเบื่อเบื่อหน่ายๆเซ็งๆนะคะแล้วก็เขามาหยุดนิ่งไปนะคะเขาคงหยุดนิ่ง ไปเพื่อที่จะคิดนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาสับสนนะคะว่าเขาจะเอายังไงดีนะคะเขาจะทำยังไงดีนะคะเขาก็อยากจะชัดเจนนะคะแต่ดาบมัน ปักลงมาอย่างนี้นะคะ มิวขอ ตอบคำถามนะคะตามหัวข้อเลยนะคะตอนนี้เขายังไม่พร้อมนะคะเพราะว่าเขาเองยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะ เขายังสับสนอยู่นะคะ ค่ะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้คุณกับเขานะคะได้ เคลียร์ปัญหากันได้ โดยเร็วนะคะ ขอให้เขาได้ ตัดสินใจและบอกกับคุณว่าเขาพร้อมที่จะไปกับคุณไหมนะคะแต่ตอนนี้นะคะเขายังสับสนอยู่นะคะ ถ้าคุณรอเขาได้นะคะก็ขอเวลาให้เขาได้เคลียร์ปัญหานี้นะคะและให้เขาได้ตัดสินใจเอานะคะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณนะคะได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสนะคะเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ ค่ะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวด้วยนะคะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย